แฉยับดาราหลอกกินเด็กเอาเงินไป สิบห้า ล้าน เปิดคำใบ้แรกแทบไม่ต้องเดา งานนี้บอกเลยว่าเรื่องใหญ่แล้วเมื่อล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงดารารายหนึ่งว่าช่วงเย็นจะมีข้อมูลดาราไปหลอกเด็กนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยแถวชลบุรี เอาเงินไปเป็น สิบห้า ล้าน คนคุ้นหน้า พร้อมใบ้เพิ่มเติมด้วยว่าคำใบ้แรกเคยมีข่าวทำร้ายร่างกายผู้หญิง ทั้งนี้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นอักษรย่อตอเต่าใช่ไหมครับ ตอเต่าหรือพอพานคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอเต่าไหมนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ